สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่ที่สะพานหินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทททเขาจัดงานชื่องานว่า Sip and Chill Zoociety นะครับเป็นสไตล์ของการเป็นแคมปิ้งประมาณนั้นนะครับ งานน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับ มีการออกบูธออกร้านทั้งร้านกาแฟทั้งชาทั้งโอมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสไตล์แบบแคมป์แคมป์แบบน่ารักมากเลยนะครับ ติดตามกันได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของงานนะครับ ทุกคนงานบอกเลยว่างานน่ารักมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมรอบๆนะครับ ก็จะมีบูธต่างๆเนาะมาออกส่วนมากจะเป็นแบบว่า feel แบบร้านกาแฟร้านชาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้ก็เป็น ร้าน นี้นะครับ มีชื่อร้านนะครับ อันนี้เป็นร้านเครื่องดื่มโอ้ แต่งบูธได้เก๋มากเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเหมือนเคบับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนม โอ้ น่ากินมากเลยทุกคน โอ้ เป็นครัวซอง นี่ก็เป็นอาโปงนะครับ ขนมแบบว่าภูเก็ตภูเก็ตนะครับ จะบอกว่างานแบบงานดีมากอะงานแบบงานชิลมากเลยนะครับ อากาศก็ นิดหน่อยนะครับ พอดีว่าอากาศผมว่าไม่ไม่ไม่ร้อนมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พาทุกคนมาชมในงานนี้นะครับ ชิลไหมครับทุกคน ผมว่าเขาจัดงานออกมาดีเลยอะ ชิลมาก ตอนนี้เดินเริ่มร้อนแล้วครับทุกคน ร้อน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 แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องหาอะไรเย็นๆกินก่อนนะครับ ร้านก็เยอะนะครับ เลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดีแต่ว่าเล็งไว้แล้ว เฮ้ยมีร้านไอติมด้วยอ่ะเนี่ย มีร้านไอติมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวนมา มาเดินดูอีกสักรอบหนึ่งอ่ะ ร้อนมาก ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้วครับทุกคนร้อน เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเครื่องดื่มเย็นๆกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาชาเย็นกินก่อนดีกว่านะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงครับบรรยากาศชิลมากๆเลยนะครับ ซึ่งงานเขาจัดที่สะพานหินนะครับ ทุกคนก็สามารถมาได้นะครับ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ที่บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินนะครับ รู้สึกว่างานจะมีจนถึงทุ่มครึ่งนะ มาช่วงเย็นๆก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศในช่วงระหว่างวันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย